สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ map Archived กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เพิ่งเปิดคลิปยังไม่ทันไรตอนนี้จะเข้าสู่ permadeath อีกแล้วนะครับผมโอเคก็อย่างที่สัญญาเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับผมก็คือผมจะลองกินบัตรฟรีดูนะครับผมอะไรเนี่ยอโรเทียบัตรฟรีบลัดอะไรนะฮิวเกนะครับผมฮิวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ regen speed นะครับผมบวกห้าอ๋อมันบอกอย่างนี้เลยเหรอโอ้ งั้นเดี๋ยวเราลองกินกันดูครับผมเพราะว่าผมได้มันมาอันหนึ่งใช่ไปลงมาแล้วก็ได้มาอันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาลองกินกันดีกว่า อ่า stat ด้านซ้ายนี่คือยังไงวะเนี่ย walk speed บวกอีกห้าเหรอแล้วก็นี่อะไรอ่ะอุ้ยนี่ค่าใหม่ทุกคนเลือดใหม่เหรอแล้วก็ regen speed นะครับผม โอ้แล้วผมจะดูยังไงว่าผมเป็นแวมไพร์วะคือผมกินไปแล้วไม่ใช่แวมไพร์ดิผมจะเป็นพวกหิวเลือดยังไงอะ What ดูยังไงวะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอไอ ผู้มีความรู้เข้ามาบอกละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผม ผมลองกินดูแล้วแบบมันค่อนข้างที่จะไม่เห็นผลอะไรสักอย่างเลยแต่คิดว่าผมน่าจะเป็นแล้ว ใช่น่าจะเป็นละ งั้นก็เดี๋ยวผมรออ่าผู้มีความรู้ด้าน W I W คอปบ้าอะไรบัตรฟรีมาพูดอีกทีนะผมเดี๋ยวผมจะไปถามเขาแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับผมว่าบัตรฟรีมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม ไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับอ่าเพื่อนของผมนะครับผมคุณคอปนะครับผมอันนี้เขาคือคนที่ใช้บัตรฟรีคนแรกในตี้ของเรานะผมและเขาก็มีความรู้ด้านบัตรฟรีมากกว่าผมนะแล้วผมจะให้เขาเป็นคนพูดเกี่ยวกับบัตรฟรีนะครับผมเชิญครับ
อ่าโอเคนะครับคือเนี่ยบัตรฟรีเนี่ยมันจะมี stack อยู่ข้างบนมันจะเป็นเลือดพิเศษเนาะกับแก้ว ถ้าถ้าอย่างที่ดูเนี่ยส่วนไอ้ถ้าสงสัยว่าไอ้เลือดเลือดตรงนี้มาได้ยังไงเกิดจากการตี ธรรมดาใช้ skill หรืออะไรก็ตามเลือดตัวนี้จะขึ้น
ครับ
ส่วนเลือดตัวนี้ก็เช่นกันซึ่งไอ้สองอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงที่ตรงเนี้ยไอ้เลือดเลือดพิเศษเนี่ยจะทำให้คุณได้แก้วเพิ่มขึ้นแก้วแก้วเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยมันจะทำให้เลือดของคุณอ่ะอ่ะคุณเทียนตีมนะครับ
ได้ครับ
อ่าพอพอ
อ่ะ
อ่าปกปกติเลือดคุณจะเลือดคุณจะค่อยๆเพิ่มเนาะส่วนถ้าเป็นของของบัตรฟรีเนี่ย มันจะมันจะมี passive พิเศษก็คือตอนตีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดมันจะเด้งขึ้นเยอะกว่าปกติก็คือไอ้แก้วตัวเนี้ยจะทำให้คุณเลือดเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มทีละสิบหน่วยครับมันมันไม่ได้เพิ่มทีละหนึ่ง
โอ
ซึ่งไอ้การการเก็บ
้
stack แก้วเนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุดคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช้ skill อะไรต่างๆสามารถขึ้นได้เหมือนกันส่วนด้านกลางตรงนี้เป็นของ eco
อืม
ส่วนบัตรฟรีเนี่ยจะสูงสุดตอนนี้จะมีอยู่แค่อ่าขอเรียกว่าครอบครัวแล้วกันเพราะว่าในในเกมมันจะใช้ระบบครอบครัวเนาะ
ครับ
ซึ่งเนี่ยครอบครัวครอบครัวเนี่ยสูงสุดตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันสุดที่หนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยผมสุดได้แค่สองอ่าส่วนถ้าคุณเป็นแวมไพร์เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าเกรดคุณจะหายหรือเปล่าเกรดคุณสมมติว่าคุณอยู่เกรดหนึ่งแล้วคุณได้กินเลือดเข้าไปคุณก็ยังอยู่เกรดหนึ่งอยู่นะ
อ่าอ่า
มันแค่มีตรงเนี้ยมาเปลี่ยนเฉยๆส่วน eco เนี่ย eco ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนใหม่จะเป็น skill แบบนี้เป็น skill อย่างนี้ skill แรกเป็นการตีตรงหน้าสองครั้ง skill ที่สองเนี่ยเป็นการแทงแทงเลือดนะครับโดยการที่มันมันมันจะเพิ่ม stack แก้วตรงนี้ด้วย
อ๋อ
เห็นไหมมันจะเพิ่ม stack แก้วพอซึ่ง e eco เนี่ยเราเราต้องบอกก่อนว่าถ้าเล่นเป็นแวมไพร์นะคุณจะไม่สามารถเปลี่ยน eco ได้การที่คุณเป็นแวมไพร์เนี่ยตอนที่คุณออกเกมแล้วคุณเข้าใหม่คุณจะเปลี่ยนเป็น eco นี้ทันทีคือมันจะบังคับให้คุณเป็น eco นี้ส่วนหน้ากากที่ผมใช้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่คุณมาที่ตรงนี้ซึ่งอ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือดตรงนี้จะลดเรื่อยๆนะมันไม่จำเป็นที่ว่าคุณหิวแล้วแล้วมันจะเออมันจะลดนะคือเลือดตรงนี้มันจะลดเรื่อยๆให้คุณมาตรงนี้ตรงนี้จะมีกำแพงอยู่ให้คุณตีเข้าไปเลยมันจะมี
ครับผม
เอ็น พี ซี อยู่สองตัวมันจะมีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอยู่นี้อ่าซึ่งตัวเนี้ยตัวตัวนี้จะมีอยู่สองอย่างในตอนปกติอันแรกก็คือเปลี่ยนหน้ากากอันที่สองเป็นการมันเป็นเหมือนเนื้อก็คือซื้อมาเนี่ยมันสามารถกินได้แล้วก็จะเพิ่มเลือด
อ่า
อะไรต่างๆอ่าเนี่ยพอ eco หมดหน้ากากจะหายซึ่งอันแรกอันแรกมีไว้ทำไมอันแรกก็คือเป็นหน้ากากก็คือคุณจะสุ่มหน้ากากนั่นแหละตอนที่คุณ eco ว่าตอนเนี่ยตอน eco คุณจะเป็นหน้ากากอย่างนี้หรือว่าเป็นยังไงมันจะมีอยู่ประมาณห้าหน้ากากมั้งน่าจะเออน่าจะมีประมาณห้าหน้ากากประมาณนั้นอันนี้จะเป็นของ The Priest อะไรต่างๆเพื่อส่วนอาวุธที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นอาวุธของแวมไพร์อาวุธที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นอาวุธของแวมไพร์ซึ่ง skill แต่ละอาวุธเนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันยกเว้นกรงเล็บกับอ่ากระเล็ดจะสองอย่างนี้จะมี skill ที่เหมือนกันแต่เป็น damage คนละแบบวิธีการหาคือคุณต้องหาเลือดเลือดนี้เป็นคริสตัลเออเป็นคริสตัลอันนี้วิธีการหาก็คือหนึ่งคุณต้องเป็นบัตรฟรีก่อนสองคือคุณฆ่ามอนอะไรก็ได้คุณจะฆ่ามอนข้างทางก็ได้รับ
อ่า
quest ก็ได้คุณก็สามารถได้สิ่งนี้มาพอ drop ปุ๊บแล้วคุณก็กดใช้พอกดใช้เสร็จมันจะมีของก็คือเป็นอ่าอันนี้เป็นกรงเล็บอันนี้เป็นดาบอันนี้เป็น gauntlet ก็คือไอ้ที่ทุบที่ผมบอกส่วนอันเนี้ยจะเป็นตรงอันนี้จะเป็นหอกหอกของบอสอ่าบอสในวาร์ปวาร์ปเพนครับ
อ๋อ get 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 อยู่
โอเคมันจะเป็นหอกของวาร์ปเพนส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำเป็น permadeath ด้านในมันจะมีสองตัวก็คือตัวนี้เอาไว้ทำเป็น permadeath ซึ่งเพอซึ่งเพอ permadeath เนี่ยคุณต้องมีอ่าบัตรบัตรหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้ Night to Back Street แล้วก็มีแล้วก็ฆ่าแล้วก็ต้องไปเกรดหนึ่งแล้วก็ฆ่าคนหนึ่งร้อยคนถึงคุณจะเปลี่ยนเป็นไอ้ permadeath ได้ตอนที่เป็น permadeath เนี่ยตัวนี้จะมีข้อความพิเศษขึ้นมามันจะเป็นข้อความที่สามจะขึ้นมาตรงกลางตรงนี้เลยข้อความข้อความพิเศษอันนั้นคือมันมันจะทำให้คุณสามารถตอนที่คุณเป็นบัตรฟรีเนี่ยคุณสามารถให้เลือดคนอื่นได้
อ๋อ
คุณสามารถทำให้เพื่อนคุณเป็นแวมไพร์เหมือนคุณได้และจะเป็นเกรดเดียวกันกับคุณด้วยเกมเนี้ยมันจะมีเลือดอยู่สามแบบมันจะเป็นหนึ่งคือเลือด low blood low blood เนี่ยคุณจะเปิดมาคุณจะเป็นอ่าครอบครัวระดับที่สามแต่ถ้าอีกเลือดหนึ่งจะเป็น high blood high blood จะเป็นจะเป็นคุณคุณจะเป็นเกรดสองทันทีตอนคุณกินอย่างต่อมาก็คือหลัง หลังจากที่คุณคุณตรงไอ้ตรงนั้นเสร็จเลือดที่คุณให้เนี่ยมันจะได้เพียงแค่หนึ่งอันต่อหนึ่งเซิร์ฟเท่านั้นก็คือถ้าคุณจะให้เพื่อนคุณต้องไป ก็คือคุณให้เพื่อนหนึ่งคนแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วให้เลือดใหม่เฉยๆตอนนะครับมีประมาณนี้มาขอวัดปี
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคุณคอปนะผมที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับบัตรฟรีแบบแน่นเอียดเลยอย่าปิดจอแบบต่อแล้วก็คุณคอปบอกว่าเดี๋ยวจะพาลง Factory ทั้งสองอันเลยนะครับผมเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาบอกว่าช่วยสอนลง Factory หน่อยนะครับงั้นก็เริ่มแล้วคุณคอป
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตรงจุดกลาง map ก่อนแล้วกันจะได้
ได้ได้เดี๋ยววิ่งตาม
รู้ว่ามาทางไหนพอคุณมากลาง map แล้วตรงนี้ผมจะขอเรียกว่าตรงนี้คือกลาง map แล้วกัน
ครับผม
ให้คุณมองที่ร้านอาหารตรงนี้
อ่า
ร้านอาหารตรงนี้ให้คุณวิ่งมาทางนี้วิ่งตรงมาเลย
อ่า โอเคโอเค
ให้คุณวิ่งตรงมา แล้วก็ พอพอวิ่งตรงมาเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นทางตรงนี้ก็คือเดินตามทางมาเลยก็คือเดินมานี่เลย เสร็จแล้วปุ๊บคุณจะเจอ
ชึบชึบชึบ
คุณจะเจอลานใหญ่ๆตรงนี้ ลง อันแรกจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยตรงนี้เลยเหรอ
อยู่ด้านหน้าก่อน ใช่จะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตึกด้านหน้าเราเลย
อ่า
การขึ้นไปจะมีอยู่สองวิธีซึ่งผมแนะนำวิธีที่สองมากกว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับเข้ามาปุ๊บทางขึ้นจะมีอยู่ทางนี้จะเป็นบันได
อ่าทางขึ้นไปบันได
ทางขึ้นอีกทางหนึ่ง ให้คุณมาคุยกับตัวนี้ตัวที่นอนอยู่ตรงนี้
ไม่คุยเลยเหรอ
และให้คุณจ่ายตังค์หนึ่งทีใช่ใช่ให้คุยเสร็จปุ๊บให้คุณปุ๊บมันจะเป็นการปลดล็อกลิฟต์ลิฟต์โดยการที่คุณต้องจ่ายตังค์หนึ่งพัน
อ๋อเนี่ย how much อ๋อ เมื่อกี้กดผิดอันไปกดอะไรไม่รู้มา
อ่ะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บคุณคุยกับตัวนี้เสร็จให้คุณเดินมานี่
ครับ
มันจะเป็นลิฟต์ให้คุณกดคุยแล้วกดขึ้นไปเลย
อ่า
แล้วคุณจะวางมาชั้นบนเลย เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยคุณยังคุยไม่ได้เพราะว่าคุณต้องยึดที่นี่ก่อน
อ๋อ อ่าคุณต้องอยู่ที่นี่ก่อน
วิธีการยึดคือให้คุณขึ้นมา ตรงนี้ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้คุณ
ชึบชึบ
เดิน เดินมาทางนี้ แล้วแล้วตรงนี้จะมีกระจกให้คุณตีออกเลย โอเค มาเสร็จให้คุณเดินตามมา ตรงเนี้ยคุณ คุณไม่ต้องปีนบันไดก็ได้นะคุณสามารถแดดไปได้เลย หรือว่าถ้าคุณไม่ชัวร์ผมก็คุณก็ปีนบันไดเอาก็ได้ แล้วขึ้นมา คุณต้องขึ้นไปบนจุดยอดเลย
โอ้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 
โอเค พอคุณเพิ่มมาเสร็จปั๊บมันจะมีอันนี้อยู่
นี่
ซึ่งไอตัวเนี้ยเนี่ยให้คุณกดคุย
ให้กดคุยเลยเหรอ
และให้คุณกดอันแรก ใช่ใช่กดคุย
กดสีเขียวหรือว่าสีแดง
กดคุย
เดี๋ยวกดคุยได้เลย
ไม่ไม่ไม่คุณ มันคุยได้เลย
อ่ะกดคุยละ
อ่าแล้วกดอันแรก
กดอันแรก
อ่าหน้าจอหน้าตาจอจะเปลี่ยนไปคุณวิ่งออกมาคุณวิ่งออกมาคุณเดียวิ่งออกมาวิ่งออกมา คือทุก Factory เนี่ยพอคุณคุยเสร็จให้คุณวิ่งออกมาเพราะว่ามันจะมีหน้าตานี้เกิดขึ้นมันจะระเบิด
อ๋อ
อ่าพอมันระเบิดเสร็จปุ๊บมันจะให้คุณรอสองนาทีก็คือตรงเนี้ยมันจะให้มันจะให้คุณรอสองนาทีแล้วก็มันของคุณมันขึ้นมาขึ้นเนาะสองนาที
ใช่มันขึ้นสองนาที
อ่าโอเคซึ่งพอมันขึ้นสองนาทีเนี่ยก็คือเราเราต้องคุ้มกันที่เนี่ยไว้อะจนถึงสองนาทีเราจะไม่ให้คนคนอื่นมาแบบปิดเครื่องข้างบน
คุณลง โอเค
อ่าโอเคครับ โอเคให้คุณลงมาชั้นชั้นเดิมกับไอ้ที่ N N พี ซี ที่ผมเคยบอกไว้
ได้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 
พอครบสองสองนาทีเนี่ยมันจะมีข้อความอ่าพิเศษขึ้นมา ว่าแบบเออคุณได้ยึดที่ตรงนี้แล้วคุณสามารถคุยกับตัวนี้ได้
อ่า
ซึ่งไอของตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น เอ็น พี ซี ที่มันจะขายของต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูจอคนเทียนก็ได้ครับ
ก็คือมันขายทั้งแบตเตอรี่แบตเตอรี่ด้วยใช่ปะ
อันนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่มันจะเป็นตั๋วรถไฟเอาไว้ลงรถไฟปกติ
อ่าเนี่ยมันขึ้น S อะไรสักอย่างแหละ
อ่า โอเคอันนี้คือเสร็จแล้วคุณสามารถคุยกับตัวนี้ได้มันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นข้อความว่า get out here พอคุยเสร็จปุ๊บมันจะมีของซึ่งคุณคุณต้องดูดีๆนะของบางอย่างในในเนี้ยบางทีมันแบบของเหมือนกันอาจจะราคาต่างกันเยอะมากก็ก็ได้
อ่า อ่า
อ่าที่แรกจะมีประมาณนี้
นี่ครับผมของขายก็ประมาณนี้นะฮะ
วิธีการลงก็มันลงลิฟต์ไม่ได้ไปสุดแล้ว
อ้าวตกไปไม่ตายเหรอนะ
สถานี ให้คุณกระโดดกระโดดลงไปแล้วให้คุณอ่าเอากำแพงไว้แล้วก็ให้คุณกด spacebar รัว
เออ
ๆอย่างนั้นแหละมันมันจะไม่ตายเพราะว่าเกมเกมเนี้ย fall damage อ่ะ มันถ้าคุณร่วงลงมาแบบทีเดียวอ่ะเกมนี้จะมี fall damage แต่ว่าถ้าคุณร่วงลงมาแล้วคุณเกาะมันมันจะมี fall damage อยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะจุดต่อมาครับคือจากตรงนี้ เนาะจากตรงนี้วิ่งตรงมา
ครับผม
วิ่งวิ่งตรงยาวเลยครับวิ่ง
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกูเคยมาปะเนี่ย
ไม่เคยมา Factory มัน มันเคยมา โอเค พอถึง Factory แล้วให้คุณตีเข้าไป ตีรั้วเข้าไปเลย
อ่าโอ้โห
แล้วคุณวิ่งเข้าไป
อ่าวิ่งเข้ามา
พอคุณวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บบ้านใหญ่คุณไม่ต้องสนใจบ้านใหญ่มันไม่มีอะไรให้คุณวิ่งมาตรงนี้ มันจะเป็นประตูที่ปิดอยู่ให้คุณตีเข้าไป
โอ้โห
เสร็จแล้วให้คุณขึ้นมาไหน
อ่ะคือบันได นี้ปุ๊บ
ให้ให้คุณไปชั้นชั้นบนสุดเหมือนเดิม ขึ้นมา อ่ะให้คุณ
ชึบชึบอ่า
วิ่งมาถึงตรงนี้อ่า
อุ้ยด้านล่างอะไรไม่รู้ตกเต็มเลย
ไม่มันเก็บไม่ได้
เอาเหรอเก็บไม่ได้โอเค
โอเคให้คุณคุยกับอันนี้เหมือนเดิม มันจะเป็นเครื่องนี้เครื่องนี้ยังมีแค่สองจุด คุยเหมือนเดิม
อ่ะ
อ่าโอเคแล้วก็คุณก็ถอย เพราะว่าเครื่องนี้มันจะระเบิด ซึ่งระเบิดมันไม่ได้แรงหรอกแค่มันทำให้คุณปิวอ่ะผมโดนมาแล้วจากตึกนู้นอ่ะ ปิวร่วงร่วงร่วงตกตึกอ่ะแล้วตายอ่ะ
<laughs> อ่ะแล้วอันนี้เราทำไงต่อนะ
โอเคอันเนี้ยเราก็จะเหมือนเดิมเลย Factory ง่ายมากเราก็แค่เหมือนเดิมเลยแล้วก็คืออยู่อย่างเงี้ยสองนาที
อ๋ออยู่อย่างนี้สองนาที
เราก็แค่อยู่อย่างเงี้ยสองนาทีมันจะเหมือนมันจะเหมือนอัน อ่าตรงตึกตรงนั้นเลยเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดมีตัวมาเลดนี่คือเราต้องสู้ใช่ปะ
แล้วก็ อ่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวมัน raid เนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเองการที่มันมีตัวมา raid ได้คือมันจะมีปัจจัยอยู่ทั้งสองอันเลยนะจะมีปัจจัยอยู่คือหนึ่งต้องไม่ใช่คนในกิลด์เดียวกันกับเรา
อ่า
และเข้าและบุกเข้ามาตอนที่คุณยึดเสร็จเช่นแบบเช่นผมยึดตรงนี้เสร็จสองนาทีครบสองนาทีแล้วอ่ะผมยึดตรงตรงนี้เป็นของผมถ้าคุณเดินเข้ามาเนี่ยในในอาณาเขตตรงเนี้ยของผมเนี่ยแล้วคุณไม่ได้อยู่ clan เดียวกันกับผมมันจะมี monster เกิดจะเป็น monster ที่มันจะแบบเหมือนว่าปกป้องฐานให้เรา
อ๋อ
มันมันไม่ใช่ monster raid แบบอย่างนั้นอ่ะ
โอเคแล้วก็รอไปสองนาทีนะครับผม
อ่ะ
โอเคเสร็จละ
โอเคพอเสร็จแล้วเนาะคือ Factory เนี่ยมันอยู่ที่ดวงคุณด้วยนะคือ
ครับ
Factory อันเนี้ยมันมันไม่ได้ให้เลขที่มันไม่ได้ให้ที่ตายตัวคือมันจะสุ่มหนึ่งถึงห้าอันให้ให้คุณเทียนกดคุยครับ
มันสุ่มอะไรเหรอ
สุ่มก็พลังงาน
อ๋อก้อนพลังงาน
อ่ะให้ให้ให้คุณเทียนกดคุยมันจะมีข้อความคำว่าเช็คกับอันแรกเนาะมันจะเป็นเช็คกับอันแรกให้คุณกดอันที่สองก่อนคำว่าเช็คก่อน
อ่ะ เช็คก่อนอ่ะ
อ่ะอ่ะเสร็จเสร็จแล้วให้คุณกดคุยใหม่
มันเขียนว่า อ่ะกดคุยใหม่
แล้วกดอันแรก
กดแรก อุ้ยได้มาสี่อันทุกคน
ปั๊บ แล้วคุณก็จะได้ก็พลังงานมา
อ่ะเอาไป
โรงงานมันมีอยู่แค่นี้แหละ มันค่อนข้างลงง่าย มันไม่มีอะไรเลย ที่ต้องระวังจริงๆ มันจะเป็นระวังคนมากกว่าระวังมอน
อ่าอันนี้คือจบใช่ไหมของ
หมดละ
Factory อันนี้
หมดแล้วหมดละมันมีแค่นั้นแหละ
เอ โอเคครับผมก็เดินทางกันมาถึงท้ายคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณคุณคอปนะครับผมที่มาให้ความรู้แล้วก็สอนวิธีการลง Factory ทั้งสองรูปแบบนะครับผมส่วนใครที่อยากจะลองไปทำตามก็สามารถไปทำตามได้นะครับผมอย่าลืมดูคลิปให้จบเลยนะงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
คืออะไรครับ นี่ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เคยใช้บัตรฟรีแล้วไม่มีความรู้ส่วนตรงนี้นะครับผมงั้นเราลองคุยทุกอันเลยดีกว่าอันต่อไปแล้วผมก็คือการสกัดเลือดนะฮะ อ่าคือเราสกัดแล้วละแล้วไงต่อนี่โอ้เราได้บัตรฟรีอ่าแล้วไงต่ออันที่สองเป็นการสกัดเลือดอ่าแล้วหายไปเลยทุกคนแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะปลอมตัวเหรอเฮ้ย ไม่ก็ทุกคนผมปลอมตัวอยู่เย็ดเฮ้ยผมดูแม่งน่ากลัวจัดอะแล้วก็ใส่ตาแดงเข้าไปครับผมว้าฮ่าฮ่าฮ่าคือตอนนี้เรามีสิ่งนี้อยู่มันคือจอกจอกเลือดของเรามั้งถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นเลือดของเรานะผมส่วนอันนี้น่าจะเป็น อืมน่าจะเนื้อมนุษย์ส่วนบัตรฟรีที่ผมได้มานี่คือถ้าเรากินเราจะเป็นไง